สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมนะครับก็ ช่วงนี้นะครับโควิดระบาดรอบสองนะฮะก็ หากินหาตกปลาแถวบ้านไปก่อนนะครับน้องๆเรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับว่าอยากเห็นผมตกปลาช่อนข้างทาง ผมไม่ได้ตกปลาช่อนข้างทางน่าจะประมาณ โห หลายปีแล้วอะเมื่อก่อนผมก็ถ่ายแต่วิดีโอนะครับทีมนี้มีโอกาสออกมากับ นเบียร์แล้วก็นเจมส์นะครับเดี๋ยวไปตกปลาช่อนข้างทางกันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปใกล้ๆบ้านของเรานะครับช่วงโควิดแบบนี้นะครับแถวสาย5แถวศาลายาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้มา4คนรวมตากล้องด้วยจะได้ปลากลับบ้านไม่กี่ตัวเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับยาวๆเลยวันนี้ ประมาณ9 โมงเช้าเราก็เลิกแล้ว ไปไหน เช้าๆครับตัวแรกหลังป้อมตำรวจตรงแยกตรงศาลายานะฮะ หมายนี้ก็ เป็นร่องอยู่กลางถนนพอดีนะครับอยู่ตรงกลางถนนแล้วก็เป็นยูเทิร์นนะครับ ฉลามมีเสียงสีม่วงนะครับใสสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวแรกของผมในรอบ โหหลายปีนะครับเกือบ10 ปีอะ ที่มีโอกาสได้ตกปลาช่อนข้างทางอีกครั้งหนึ่งนะครับอุปกรณ์ฟินเหมือนเดิมนะครับสาย PE Giant PE 3นะครับ PE 3ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะดูนี่อยู่ช่องข้างทางไอ้สัส ไอ้ก๊อฟเนี่ยมันลูกกูไอ้เหี้ยนี่ ปลาช่อนนานะครับท่านผู้ชมสำหรับหมายนี้นะก็จะเป็นหลอดน้ำข้างนานะครับเขาเอาไว้ขึ้นน้ำทำนากันนะครับแถวนี้ก็ ไม่ค่อยห่วงนะครับก็เดินตีได้ไปเรื่อยๆนะครับ ตะกี้ผมก็เดินเข้าไป มีหลายตัวเหมือนกันนะครับไล่มาแต่ตัวนี้เผลอกัดนะครับฉลาม มีเสียง นะครับนี่เบส2โอนะฮะ กัดกลางน้ำเลยนะครับดุมากสำหรับปลาช่อน ตัวนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูหนาวนะครับก็ตกได้นะครับช่วงนี้ปลาก็ยังกินดีอยู่ ผมได้2ตัวแล้วสำหรับการออกมาตกปลาช่อนข้างทางในทริปนี้นะครับ นะเบียร์ นะเจมได้หมดแล้วแหละนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยแห้วนะครับสำหรับใครที่ว่างๆนะครับก็ลองออกมาตกดูนะฮะ ไซส์นี้ก็ต้องเอากลับไปกินนะครับ พวกสั่งปลาไว้เต็มเลย
ฉลามสีเขียว เช้าตัวแรกนะครับ ช่อนสลายยา วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาตกกับนาโตนะ6 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันข้างทาง
กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ตลอดไป เมื่อฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่ฉันมองดูเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อบินขึ้นสูงไปบนนภาแล้วเปิดตามองกลับลงมาฉันเกิดคำถามว่าทางชีวิตที่เกิดมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคำถามยังค้างในใจ
ครับตัวโล วิ่ง จวดจวดสีม่วงครับ ช่อนป๊อกตัวนี้ วิ่งจากขวาสุดมาซ้ายสุดบับ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดนะ หมดแล้วหมดแล้วกู เต็มดอกครับจวดจวดสีม่วง นี่ใสสวยเลยตัวนี้ ช่อนข้างทาง วันนี้มาใหม่ใกล้บ้านนะสายยา นี่โคตรหนุกเลยวันนี้ สุดยอดไปดูกันต่อไป
อยากรู้ผู้คนมากมายเดินผ่านไปต้องการอะไรแสวงหาความเจริญก็พากันเดินไปสุดขอบชีวิตเกิดมาทำไมไม่เคยจะค้นหาคำตอบอำนาจเป็นตัวนำเขาอยากจะร่ำจะรวยกันจังจึงขอชีวิตมาเดิมพันไม่สนใจเดือนตะวันหรือว่าลมหายใจ
ไม่ใช่ตัวเล็กหรอวะ ต่ำไม่โดน ข้างนายังไม่ไปไหนเลยตีตื้อๆหน่อยนะครับหมายนี้แหนค่อนข้างแน่นนะครับเดินเหยื่อช้าๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าลากเร็วกัดไม่ทันนะครับตัวนี้ค่อยๆเคาะมากัดเลยนะ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ไม่ค่อยอยากมาตกนัดจริง เดี๋ยวไอ้กอมไม่ได้เกิดอ่ะ ไอ้องค์ไอ้เอกไม่ได้เกิดหมดอ่ะถ้ากูมาตกอ่ะก็เลยน้องๆก็ถามมาว่าทำไมพี่โตไม่ตกกับช่องข้างทาง ก็แบบเนี้ยตกแล้วไม่ได้เกิดคนอื่นไม่ได้เกิดก็ ลำบากนะ เอาเป็นว่านานๆตกให้ดูทีแล้วกันนี่ <laughs> นะครับน้องๆตัวที่3อุ๊ย อะไรวะ เหี้ยตกใจ เหี้ยกัน
ตัด
ไม่ปลาดาวตะลิ่งหรือเปล่า
มียังแดกอะนะ
เออ
เห็นนะ กระเบนฟินเต็มคอเลยตัวนี้ผมเห็นรอยอยู่ฮะ เรียกนัดมาถ่าย ตีไปเหยื่อตกแม่งฟ้าปั๊บเลยตัวนี้ไซส์สวยเลย วงเล่ามีกับแก้มแล้ว กระเบนฟิน สุดยอด ให้ดู นี่ ถ่ายรูป
มนุษย์ทำทั้งหมดไว้ทั้งกฎหมายทั้งทำร้ายและในสุดท้ายก็ตายหมู่ คำถามที่
กินข้าว
บ้านสารดิน
หัวเจ๊หมูกระเพาะปลา 085-490-2614 มาไม่ถูกก็โทรมาเจ๊หมู
สารดิน
สารดินตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านสารดิน
เจ๊หมูเปลี่ยนเบอร์นะ เอาไปมาเจ๊หมู เจ๊เปลี่ยนเบอร์ไหมไม่บอก เดี๋ยวไปตกปลาต่อ นี่ผมได้3ตัวเบียร์ได้3แต่เจมนี่ถ้าไม่ไปป่ายางนี่ต้องมี78ไอ้เหี้ยขับรถมายางแตก ก็ไปติดตามชมแล้วกันนี่เพิ่งจะ9 โมงเองแหละกินข้าวแล้ว ก็ดูหุ่นแกงนี้
ไม่ไหวหิวลืมตามานี่
สามคน
หาข้าวแล้ว
ได้300 กว่าโลได้ แล้วเดี๋ยวไปติดตามชม
ที่ความเรียบง่ายเริ่มกลับกลายเป็นปัญหาเขาบอกว่านี่คือใช้ปัญญาและนี่คือพัฒนาเริ่มหาอะไรมาเติมจนดูไม่เป็นมนุษย์มนาต้องไปทำลายน้ำใจเราจะได้ขายน้ำเปล่าไปสร้างโรคภัยแล้วมาซื้อยาของเราคนบ้ามาคอยบัญชาเขาอยากจะมากด้วยเงินตราทุกสิ่งมนุษย์สมมติขึ้นมา
กระเบนนะครับ เต็มคอเลยตัวนี้ช่อนป๊อกข้างทาง ส่งน้ำมาหน่อยเข้าคอไปเลย ยอดไอ้นี่แม่งก็เห่าไม่เลิกเลย แน่ แน่ พอแล้ว
เที่ยงนะครับแดดร้อน <coughs> เรา ตกปลามาครึ่งวันแล้วนะครับได้ปลามา เกือบ10 ตัวแล้ว ช่วงเที่ยงแดดร้อนแบบนี้นะครับ หาหมายที่มันแบบเป็น ค่อนข้างที่มันจะร่มๆหน่อยเป็นพวกแหนพวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่า ปลาช่อนเนี่ย สัญชาตญาณของมันเวลาช่วง แดดร้อนๆเนี่ยมันจะลงลึกนะครับ ถ้าเราไปตกตรงที่มันโล่งๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเจอตัวมัน เราต้องหาที่มันแบบว่ามีกำบังมีสวะหรือว่าเป็นที่แบบว่าโคนต้นไม้ร่มๆอะไรพวกเนี้ย มันจะยังอยู่ตื้นอยู่นะ ลองตีดู เพราะว่าช่วงกลางวันแดดร้อนน้ำผิวน้ำค่อนข้างร้อนนะครับถ้าไปตกตรงที่โล่งๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยอยู่ตื้นนะครับมันจะกัดยาก เราก็จะหาแบบ ที่มันเป็นแหนหรือว่าเป็นอะไรร่มๆอย่างเงี้ยตีไปเรื่อยๆนะ ก็ยังพอได้ตัวนะครับ <coughs> ยังกินเรื่อยๆอย่างคลองนี้ก็จะเป็นแหน ก็เดี๋ยวไปตามดูกันละกันว่าวันนี้ จะได้กี่ตัวนะ นี่ขนาด ปลายฤดูหนาวนะครับยังร้อนขนาดนี้ ถ้าเกิดเป็นช่วง ฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ผมว่า ร้อนชิบหายแน่นอน ไปเดี๋ยวไปติดตามชม เดี๋ยวเดินตีคลองนี้ไป เป็นแหน น่าจะพอมีตัว หมายแหน บ่อพักน้ำมีแหน ฉลามมีเสียงนะครับช่วงเที่ยงนะ พอหาตัวได้นะครับเก็บไปเรื่อยๆนะเดี๋ยววันนี้เรากลับบ่ายๆหน่อยนะวงเล่ารอกินปลาช่อนอยู่ คนสั่งปลาช่อนกูมาเต็มเลยสัตว์ ออกตกปลาวันเดียวพวกสั่งปลาช่อนมา10 กว่าตัวไปหาที่ไหนให้มันวะเนี่ย ไม่โดนไม่โดน ตามมานี่ ไอ้เหี้ย กัดใกล้ว่ะ เรื่องกัดกลางคลอง น้ำตื้น เฮ้ยไอ้เชี่ยกัดโคตรดีเลย ตัวมันเล็กว่ะ มาแล้ว เรียบร้อยไอ้สัตว์โดนกูเหี้ย เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้นัทมาใหม่ เออพอไปแล้วไปไป ปลาเกลือ หมายหมาดุไอสัตว์ปลาเยอะด้วยไอ้เหี้ยหมาเห่าอยู่ไม่ได้เลย ตัวนี้ตัวเล็กนะฮะ กัดฉลามมีเสียงนะครับ ผมใช้กบตัวเดียวในทั้งวัน ได้ปลา หลายตัวแล้ว ถ้าซื้อตัว140 บาทแม่งก็โคตรคุ้มแล้วนะครับ สาย PE3 นะคันฟิน Aftershock ตอนนี้ราคา 4-5 พันแล้ว เมื่อก่อนตอนทำออกมาใหม่ๆขายคันละ 2,000 นะครับ ผ่านไป3 ปีที่เธอ ถ้าเกิดว่า ใครปลดไม่ค่อยเป็นอย่างผมนะ ใช้เพื่อนปลดดีกว่า เหยื่อ ยืมนะเบียร์มาไอเบียร์เหยื่อตัวนี้ใช้นานไหมวะ นานแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้ไป 6-7 ตัวนะครับเหยื่อยังคงสภาพดีอยู่เลยนะยางเยิงไม่มีฉีกขาดนะครับ แต่เม็ดเสียงไม่อยู่แล้วเม็ดเสียง ขาดนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงแล้วตัวนี้ ปกติมันจะมีเสียงคุกคิกคุกคิกคุกคิกนะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็เขย่า เขย่าหน่อยมันจะมีเสียงกบมันลากมากับน้ำมันจะมีเสียง จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมานะครับมันก็ ใช้ได้นะครับแต่ถ้ามีเสียงก็จะดีฝ่าเวลาเราเขย่ามันจะดังแค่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 มาถ้าใครไปฟังใกล้ๆนะก็ เวลาปลามันอยู่ลึกหรือว่า อยู่มันไม่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับเราก็ ใช้เสียงพวกนี้เรียกมันขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดใคร อยากไม่เชื่อถ้าเกิดใครไม่เชื่อก็ ลองไปซื้อดูนะครับ150 บาท <laughs> จบด้วยการขายของสวยงาม ไปต่อนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็กลับแล้วไปทำกับข้าว
ขอกัดดูนะ
เปล่า มันเป็นรอยอยู่ จบ ออกไปตอน7 โมง6:30 7 โมงนะครับกลับมาตอน
บ่ายสาม บ่ายสาม
บ่าย 3นะครับไป4กลับมา23นะครับ คน4นะครับแล้วก็ปลา19ตัวนะครับก็เป็นทริปไม่ไกลบ้านมากวันนี้เราไปแถวแถวสายยา
สายยานี่เอง
วนๆอยู่แถวแถวเนี้ย
สายยาบ้านเรา
เพราะว่าออกจากนครปฐมไม่ได้เขาไม่ให้ออกนะครับเขาให้อยู่แถวนี้ก็ตกปลาแถวนี้เอานะครับก็ยังพอตกได้นะครับสำหรับช่วง
ใช่
ปลายฤดูหนาว แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อหน้าร้อนนะครับช่วงนี้ ก็เลือกคลองเอาเพราะว่าบางคลองน้ำไม่มีเลย
ใช่
นะครับ
น้ำแห้งหมดเลย
น้ำแห้งนะครับก็เลือกเอาถ้าไปเจอปลาตกแอ่งก็ดีหน่อยนะครับไซส์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปลาแถวๆนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวนะครับตอนนี้น้องฮู้นะครับมารอทำอยู่แล้วนะครับน้องฮู้บอกว่าเดี๋ยวจะทำปลาคนเดียวเลย
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราก็ต้อง
เมื่อคืนได้ยินนะยัน
ลุงยันอีกคนนึง
ชน
ก็เดี๋ยวโหหลายเมนูเลยเยอะเยอะหมดเลยเนี่ย
พูดตอนไหนไอ้ที่ไม่พูด
นะครับก็เดี๋ยว
ใครอยากเห็นนะโต๊ะตีบอช่อนจัดให้แล้วบอกด้วย
จัดให้แล้วนะครับตีวช่อนวันนี้นะครับสนุกสนานกันไปเดี๋ยวยกหน้าที่ต่อไปให้น้องฮู้เลยดีกว่ากับลุงยันนะครับมารอทำอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเย็นกัน
เรารอกินอย่างเดียว
ก็จบวันหรือจบหน้าที่พวกเราแล้วเราไปหาปลาแล้วนี่นะเราคงไม่ต้องทำแล้วแหละนะครับก็ไปเดี๋ยว ดูน้องฮู้ต่อเลย
ระหว่างรอพี่ฮู้ทำปลานะ นายเอก เอาขนมมาสนับสนุน เรื่องไม้โฆษณาให้เนี่ย ปังปังไส้ทะลัก รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ หน้าตาโคตรน่ากิน อันนี้เลยวะ เนยน้ำตาล
ไอ้เนื้อตาของโปรดกูเลยเนี่ย
พวกกูเลย อร่อยจริง
เอาเป็นว่ากูพอก่อน
ร้านนายเอกอยู่ซอยสุขา เซเว่นกลางซอย หน้าเซเว่นเจอเลยอันละ15 บาท กินน้อยๆเป็นยาระบายกินมากๆเป็นยาถ่าย อร่อยอร่อย
ครับหลังจากน้าโต๊ดนะครับใช้ผมทำปลาเสร็จก็ต้องมาจุดเตานะครับจุดเตานี้ทำเมนูอะไรนะครับ เบื้องต้นนะฮะเขาเรียกอะไรพ่อครัวประจำซอยนะครับซอยบ้านนั่นเองครับสุขาซอย4มีแกงป่าไก่เฮ้ยนี่เหี้ยแกงป่าปลาช่อนนะครับแกงป่าไก่ไหนอะแล้วก็ปลาช่อนทอดนะครับน้ำจิ้มมะม่วงสับนะครับ2เมนูนะครับวันนี้ปลาเพียบเลยกินให้หนำไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งกินกันแล้วก็มานั่งคุยกันเดี๋ยวตอนนี้ไปดูวิธีการทำแกงป่าไก่เฮียพูดแกงป่าปลาช่อนนะครับจากนายยันกันนะครับไปครับ นะครับตอนนี้ฮะเชฟยันนะครับได้ใส่พริกแกงแม่ชะม้อยลงไปในหม้อนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะยัน คั่วให้มันหอมๆใช่ไหม
ผัด อ่า
ผัดให้มันหอมๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราทำอะไรต่อนะยัน
ก็เดี๋ยวใส่น้ำ
ใส่น้ำนะครับใส่น้ำพอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาช่อน
ใส่ปลา
ใส่ปลาช่อนเสร็จปุ๊บ
ใส่เครื่องปรุง
รอมันสุกก่อนแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุง นะครับแล้วก็จะมีพวกมะเขือเปราะนะครับพริกอันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะยัน
พริก
ไอ้เนี่ย
พริกชี้ฟ้าพริกสด
พริกสดนะครับแล้วก็มีใบ
กะเพรา
กะเพรา
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับก็จะเป็นแกงป่ากระชายด้วย
กระชาย กระชาย
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นแกงป่านะหม้อเนื้อหม้อใหญ่ๆเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วก็ตอนกินกันตอนนี้ผมได้รับหน้าที่ให้มาทอดปลาด้วยเดี๋ยวไปดูปลาทอดนี่ทำยังไงนะยัน
มาทอดง่ายๆครับ
ทอดแล้วก็
จะ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มมะม่วงซอย
น้ำจิ้มมะม่วงซอยด้วย เหลากันแล้ววันนี้ เคล็ดลับใหม่นะครับสำหรับคนที่ทำกับข้าวผมไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่านะแต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับนายยันบอกว่าในการทอดปลาเนี่ยไม่ให้ปลาอมน้ำมันเนี่ยคือต้องเอา น้ำส้มสายชูเนี่ย บีบลงไปเยอะไหมนายยัน
ใส่ไปทุกคนกระทะ
ใส่ไป ประมาณนี้เหรอ ประมาณนี้นะครับใส่ไป
แล้วปล่อยมันแห้ง
ประมาณนึงนะครับแล้วก็ลงไปคั่วในไฟให้มันแห้งนะครับ
แล้วใส่น้ำมัน
แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปทีเนี้ยปลาที่เราทอดเนี่ยจะไม่อมน้ำมันนะครับจริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวลองดูกัน
เรื่องนี้เลย
หลังจากน้ำเดือด เราก็ใส่เนื้อปลานะครับอันนี้เราคัดไซส์สวยๆเลย3ตัว4ตัวได้นะครับ หม้อใหญ่เลยวันนี้
แกงป่าฝีมือลุงยัน ปลาช่อนฝีมือผมเอง นี่ ตากินกัน
โอ้ย โคตรอร่อยเลย
เข้าออก
นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับอาหาร2เมนูนะครับโดยเชฟยันนะครับเชฟยันสุขาซอย4นะครับนี่เลยเมนูแรกเป็นแกงป่าปลาช่อน ที่น้าโต้กับน้าเบียร์ไปซัดกันมาวันนี้แล้วก็มีปลาช่อนทอดน้ำพิง
น้ำพริก
น้ำจิ้ม
จิ้มมะม่วง
<laughs> น้ำจิ้มอะไร
มะม่วงสับ
น้ำจิ้มมะม่วงสับนะครับแล้วก็ หมดแล้วนะครับ2เมนูอย่างที่บอกนะครับก็ทุกคนนะครับก็ไปตกปลามาทำมาหากินยังเขาเรียกอะไรออกไปตกปลาออกไปลุยกันได้
เป็นกับข้าวได้
ทำกับข้าวมาทำกินกันอย่างเงี้ยครับสนุกสนานได้แล้วก็
ลดรายจ่ายในครอบครัว
ใช่ช่วงนี้ถือว่าช่วยได้เยอะใครมีเหยื่อยาค่ายฟินไม่อดตายแน่นอนนะครับ
แต่มึงต้องออกตกปลาด้วยนะ
ใช่มึงต้องออกตกปลาด้วยเพราะว่ามึงไม่ออกตกปลาเนี่ย มึงก็จะ
ไม่ ได้ปลา
มึง อย่างวันเนี้ยกูก็ไม่ได้ออก
กูไม่ออกแต่กูแดก
กูได้กิน แล้วก็เราต้องบอกกันด้วยครับว่าช่วงนี้นะครับผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าใครที่จะออกตกปลาข้างทางนะครับในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะครับอันดับแรกไม่ต้องข้ามพื้นที่พยายาม save ตัวเองนะครับแต่สามารถไปได้ไหมไปได้นะครับเพราะว่า
เขามีทางกลางอยู่
กิจกรรมการตกปลาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
กูลืม
เอาฮะ ลืมกูพูดถึงไหนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
อันนี้แกล้งหรือของจริงเลย
นะครับกิจกรรมการตกปลานะครับเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกอะไรอ่ะปฏิสัมพันธ์ในการสัมผัสกับคนอื่นเนี่ยน้อยมากนะครับก็จะมีแค่เราซื้อของ เรา ไปกินข้าวก็มีแค่นั้นนะครับเราเจอคนไม่เยอะนะครับเขาเรียกว่า
คนที่ออกตกปลาเขาจะรู้กันพวกเราชาวข้างทางจะรู้ว่าเวลาออกเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอใครหรอก
ไม่ค่อยได้เจอใครแล้วก็แยกกันไปตีแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะความเสี่ยงในการติดโรคค่อนข้างน้อยแต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับเตรียมเจลเตรียมแมสไปให้ดีนะครับตามสถานที่ต่างๆเขามีไว้ให้แล้วแหละแต่เราก็ติดแมสไปนะครับแล้วก็อย่าไปอยู่ในส่วนของผู้คนเยอะๆนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับคลิปตีปลาช่อนข้างทางโดยที่น้าโต๊ด
น้อย แอลกอฮอล์แมสไปดี
จัดให้แล้วใครที่ขอมาอยากเห็นน้าโต๊ดตกปลาช่อนข้างทางนะครับวันนี้น้าโต๊ดก็ไปตีกันจนทีมงาน ปวดหัวเลยทำไมนะ
ตีไม่เลิกเลยต้องไล่อ่ะต้องไล่เลิกอ่ะ
ตีไม่เลิกเหรอ <laughs> ตีไม่เลิกเลยนะครับห่างมานาน
เหี้ย แกงร้อนที่ไหนปากพอง
<laughs> อ่ะยังไงก็ฝากเหยื่อยางค่ายฟินไว้ด้วยนะครับฝากช่อง YouTube FIN FROG Thailand นะครับสำหรับคนที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเรานิดนึงนะครับเหยื่อสินค้าไม่ว่าจะเหยื่อข้างทางหรือหน้าดินเนี่ยอยู่ในเพจ FIN FROG Thailand หรือไม่ก็ติดต่อที่น้าแนมได้น้าแนมก็ได้นะครับชื่อเฟซสุริยากจินดานะครับใครมีผลงานในสุปช่อนนะครับทำกับข้าวแบบไหนอะไรก็ลงไว้ให้เราดูได้ในกลุ่มของ
ได้
FIN FROG Thailand
แบ่งปันกันแบ่งปันกัน
แบ่งปันสูตรกันนะครับเดี๋ยวนี้วันนี้เราก็มีแกงป่ามีแบบปลาทอดมีอะไรให้ดูนะครับใครมีผลงานในส่วนของหน้าดินก็ลงไว้ในกลุ่มลงทุนคอชอปเยอร์นะครับคลิปหน้าเราไปที่ไหนฝากติดตามด้วยคลิปนี้ลาไปกับการกินปลาช่อนข้างทางช่วงโควิดแล้วกัน
อย่าลืม แกงร้อนช้อนกลาง ล้างมือ ล้างมาแล้วกิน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 
เจาะ